สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Super Review Channel ก็จะมาขอแนะนำหนังเรื่อง Irreversible ที่ฉายในปี 2012 ในชื่อภาษาไทย คราบบาปมิอาจลบ ก็เป็นหนังที่ให้ภาพความรุนแรงทั้งในด้านอารมณ์และความรู้สึกในระดับฉอชิงหรือ 20 บวกเลยนะครับ ยากเกินกว่าใครหลายคนจะดูจบ หลายคนดูแล้วก็ไม่อยากจะกลับมาดูซ้ำแต่ถ้าหากใครเนี่ยสามารถทนดูไปได้เกินครึ่งเรื่องนะฮะ หนังเรื่องนี้ก็จะมีอะไรมากกว่าที่คิด และเชื่อเถอะนะครับว่าถ้าหากใครสามารถดูจบแล้วก็คงจะต้องมีความประทับใจอย่างแน่นอนแหละนะครับ คราบบาปมิอาจลบก็คือภาพยนตร์ระทึกขวัญดราม่าสายดาร์กที่ว่ากันว่าเข้าฉายในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานฉายไปได้ระยะเวลาหนึ่งนะฮะก็มีคนเดินออกจากโรงมากที่สุดเลยครับ หนังเปิดเรื่องโดยชายสองคนนะฮะชายคนหนึ่งเนี่ยนั่งเปลือยกายคุยกับอีกชายคนหนึ่งที่ใส่เสื้อผ้านั่งคุยกันเรื่องราวของความวิปริตบนเตียงในห้องแห่งหนึ่งครับ จากนั้นหนังก็ตัดฉากมาที่ด้านล่างของอาคารเนี่ยมีการนำร่างชายคนหนึ่งออกจากอาคารแล้วก็มีชายอีกคนหนึ่งเนี่ยนั่งอยู่บนรถพยาบาลหลังจากนั้นหนังก็เริ่มเล่าเรื่องในแบบสลับไปสลับมางงๆเลยนะครับ ชายคนหนึ่งเข้าไปหาใครบางคนในบาร์เกย์เข้าออกบาร์หนึ่งไปสู่บาร์หนึ่งเรื่อยๆแบบเนี้ยเพื่อไปตามหาชายคนหนึ่ง เขาก็ตามหาคนนั้นน่ะอย่างบ้าคลั่งถาโถมความรุนแรงเข้าใส่ทุกคนที่เกี่ยวข้องอย่างที่สุดเลยนะครับเพราะชายที่เขาตามหานั้นน่ะสร้างบาดแผลให้กับจิตใจของเขาเป็นอย่างมากเกินกว่าที่เขาจะให้อภัยได้เลยครับ ซึ่งใครหรืออะไรสร้างความโกรธแค้นให้กับเขาถึงขนาดนั้นนะฮะก็ต้องไปติดตามรับชมหนังเรื่องนี้เอาเองนะครับ หนังมีวิธีการเล่าเรื่องสุดจะปวดหัวด้วยมุมกล้องที่มันหมุนไปหมุนมามุมกล้องก็ประหลาดครับกลับหัวบ้างเอียงหัวบ้างตะแคงบ้างนะฮะส่ายไปส่ายมาบ้างก็เป็นการบ่งบอกอารมณ์ของหนังและอารมณ์ของตัวละครที่ไม่มีความสงบมีความวิปริตมึนเมาและก็พร้อมที่จะระเบิดความรุนแรงออกมาได้ตลอดเวลาครับ ในส่วนของหนังที่มีเนื้อหารุนแรงมากๆเนี่ยเขาจะใช้สีแดงเป็นองค์ประกอบหลักครับก็เป็นการสื่อถึงอารมณ์ของหนังที่มันชัดเจนได้ดีมากๆเลยนะครับ หนังนำเสนอความรุนแรงในเรื่องเพศอารมณ์การใช้กำลังการล่วงละเมิดสารเสพติดสารพัดเลยครับแม้จะเป็นหนังที่เน้นความรุนแรงแต่ผู้กำกับก็นับว่าเป็นคนที่มีฝีมือในการนำเสนอภาพที่เก่งมากๆเลยนะครับที่สามารถลดระดับความรุนแรงและความไม่เหมาะสมลงได้อย่างชาญฉลาดแบบเนียนๆก็ด้วยการทำให้ภาพเนี่ยมันตัดสลับไปมาระหว่างอดีตกับปัจจุบันนะฮะรวมถึงการหมุนของกล้องที่เห็นแบบไม่ค่อยครบองค์ประกอบประมาณว่าอะไรที่มันรุนแรงเกินไปก็ทำให้เห็นภาพนั้นน่ะแบบหลบๆเลี่ยงๆนั่นแหละนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะฮะฉากที่นับว่าเป็นไม้เด็ดของหนังก็คือช่วงที่มีการล่วงละเมิดและการทำร้ายร่างกายตัวละครคนสำคัญนะฮะทำได้สมจริงสมจังทำให้เรารู้สึกสงสารตัวละครที่ถูกกระทำมากๆและในหนังนะฮะใช้เวลากับฉากนี้นานมากๆนำเสนอแบบลองเทคซะด้วยเราเนี่ยได้เห็นแบบเต็มๆยาวๆเลยครับ เชื่อว่าหลายคนนะฮะคงทนไม่ได้หลายคนเนี่ยอาจจะปิดหนังทิ้งในช่วงเวลานี้เลยก็เป็นได้ครับ แต่ถ้าใครนะฮะสามารถชมฉากนี้ข้ามไปได้หนังก็จะเข้าสู่การคลี่คลายอารมณ์ของคนดูที่ดีมากราวกับพลิกฝ่ามือนะครับเรียกได้ว่าเริ่มอย่างหนักหน่วงและก็จบด้วยความสวยงามแบบโลกสวยในทุ่งลาเวนเดอร์เลยครับผู้กำกับใช้วิธีการอย่างไรก็ต้องไปติดตามชมเอาเองนะครับ หนังเรื่องนี้เล่าเรื่องแบบไม่เรียงลำดับครับไม่เรียงสถานการณ์ไม่เรียงเหตุการณ์จึงทำให้มีความน่าสนใจและน่าติดตามและสามารถฝืนทนดูจนจบได้เพราะอยากรู้ในช่วงท้ายเนี่ยมันจะจบยังไงนั่นแหละนะครับส่วนตัวเนี่ยนะฮะผมรู้สึกว่ามันตัดสลับยิ่งกว่า Pulp Fiction ซะอีกนะครับ และเมื่อใครหลายคนนะฮะทนดูจนจบเลยนะครับก็อาจจะย้อนกลับไปถามความรู้สึกของตัวเองว่าเนี่ยมันคือหนังสยองขวัญหนังระทึกขวัญหนังหดหู่หรือหนังรักกันแน่ และก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอแอบกระซิบว่าโมนิก้าเบลลุชีนางเอกเรื่องนี้สวยมากๆเราได้เห็นทุกสัดส่วนของเธอจนครบเลยครับ เธอเป็นดาราสาวนะฮะที่ได้รับให้เล่นหนังดังๆมาแล้วหลายเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็น The Matrix James Bond Spectre Shoot 'Em Up เป็นต้นครับ ดังนั้นนะฮะทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Irreversible คราบบาปมิอาจลบเอาไว้ที่ 7 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ